สามัคคีนะครับนะครับต้องมาก่อน
ค่ะก็ตอนนี้นะคะตุ๊กเอง
นะฮะความสามัคคีนะครับ ครับ
อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะเป็นเอ่อให้มันจบที่รุ่นเรานะคะเป็นเป็น
ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
คุณพี่เลี้ยงนะครับช่วยประสานงานนะครับขอบคุณ
เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
สวัสดีพี่บ๊วยครับ
ก็คนก็เยอะพอสมควร
จาก ขอบคุณคุณทิพย์คณายาวครับที่พิมพ์เพลงมาสามร้อยแผ่นครับ
วันนี้ไม่ใช่ นักศึกษานะคะแต่ว่า
เดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะได้ร้องเพลงเพลงประชาชนปลดแอกพร้อมๆกันนะครับ
เป็นของในภาคประชาชนโดยตรงนะคะเป็นของในภาคประชาชน
ช่วงนี้ก็จะอุ่นเครื่องไปด้วยสนทนาปราศัยไปด้วยนะครับ
ก็คุณอาอาเล็กโชคร่วมนะคะ
งานนี้มีเยอะนะครับ
นะคะก็ ก็คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะตอนนี้
ได้ได้ครับ
คนเริ่มทยอยมาแล้วแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่เป็นของนักศึกษาค่ะ
เราคุยกันไปด้วย
วันนี้จะเป็นของภาคประชาชนที่เห็นนี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเป็นเป็นนอกเครื่องแบบจะมากกว่าก็มีตำรวจนะคะตำรวจมีมาพอสมควรนะคะอยู่ด้านโน้นเทศกิจนะคะเทศกิจ
ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เราเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างครับแต่ว่าเราก็
ช่วงนี้โรงเรียนเพิ่งเลิกไปนะคะก็จะเป็นในฝั่งของ
คนแรกเป็นเป็นสามัญชน
ภาคประชาชนโดยตรง
เป็นคนธรรมดา
วันนี้ไม่มีน้องๆนักศึกษานะคะไม่ได้ไม่ใช่เป็นม็อบของน้องๆนักศึกษา
นะครับแต่เราเข้าใจทุกอย่างนะครับ แต่งานศิลปะจะไม่มีวันตายครับ
นะคะ เป็นพวกอีป้ากองหนุนอีลุงกองหนุนทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้อาที่นั่งข้างในถ่ายรูปนั่นนะคะ
ดูกล้องเลยนะครับ
คือนอกเครื่องแบบ
วันนี้เราเชิญหลายวงนะครับวงสามัญชนเขาก็มีภารกิจนะครับตามพี่อานนท์ไปที่สน.บางเขนนะครับ
นะคะ อ่านะคะ
แล้วก็ วงเลตเตอร์เขาก็มีภารกิจครับ ราชาเพลงชอยนะครับน้อง
เพนกวิน
น้องเพนกวินนะครับราชาเพลงชอยการเมืองครับก็มีภารกิจนะครับ ท่านอดิศรเพียงเกตก็มีภารกิจด่วนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อ่ะ ถ่ายรูปยังยังยังค่ะ
งานที่เราเตรียม เราเตรียมเอาไว้นะครับ
มา
ทุกอย่างจะเป๊ะนะครับ
พี่ทำไมสวยกล้องเนี้ย เออกล้อง oppo สวย คนมันสวย นะคะก็เป็นการแจ้งข่าวนะคะคุณทนายอานนท์คุณทนายอานนท์ไป โดนที่สน.สำราญราชนะคะแต่ตอนนี้ว่าได้ข่าวว่าไปที่บางเขนแล้ว นะคะก็มี พวกเราอีกชุดหนึ่งติดตามไปแล้วก็น้องไม้น้องคายน้องไม้ได้ข่าวว่าเพิ่งเข้ามาที่สน.สำราญราชเช่นกันแต่จะยังไงเราไม่ทราบ อย่าให้เห็นรอยตีนกานะ ถ้าจะเอาเสื้อเสื้อเสื้อ อ่านว่าอย่างไหน อ่านม นะคะ เล่นดนตรีกันนะคะเล่นดนตรี นะคะ คุณหน้าคุ้นตากันนะคะนักต่อสู้ นักต่อสู้รุ่น นักต่อสู้รุ่นรุ่นเสื้อแดงเรานะคะอันนี้แม่เงาะคนสวยอันนั้นพี่น้อยนานนี้นะคะก็ที่สำราญราชเป็นไงบ้างพี่น้อย อ่า
ไปโน่นแล้วไปบาง
น้องไม้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดียวมัน
น้องไม้อ่ะ
ยัง
น้องไม้อยู่ไหน
ก็ไปบางเขน
ทั้งคู่แล้วใช่ไหมอ๋อ เพราะว่าเห็นตอนแรกเห็นบอกว่าทนายนนท์ไปก่อนแล้วก็น้องไม้มาก่อน
กันหมดแล้ว
อ๋อมันทำไมไปบางเขนเหตุเกิดที่นี่
เหตุเกิดที่นี่มันก็ส่งไปโน่นแหละ
ค่ายทหารปะ บางเขนมันก็ให้คิดได้ที่เดียวเนาะ
นั่นแหละ ประทัดอ่ะ
มีมีคนตามไปเยอะไหม
เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ที่บางเขนนะอานนท์อ่ะ
ต้องไปให้กำลังใจ
ตรงไหนตรงไหนของบางเขนอ่ะ
สอนอบางเขน
เหตุเกิดที่นี่ทำไมไปบางเขนไม่เข้าใจ
ไม่ใช่เพราะเด็ก
แจ้งความที่นี่แต่ว่าเขตมันในนี่มันต้องไปที่หนอแล้วบางเขนอันนี้แค่
ไม่ใช่นะวันที่เขาปราศัยอะเขาปราศัยที่นี่ไง
ไม่รู้เลยแต่เขาก็จะส่งไปที่
อ๋อเกษตรบ้าง
ไปโน่นเลย
วันนั้นพูดเกษตรเปล่า มันมีหลายคดีที่พูดที่เกษตร
อ๋อเหรออ๋อไม่ได้โดนไม่ได้ไม่ได้โดนที่พูดที่นี่ใช่ไหม
ให้กำลังใจตรงนี้มันเป็นลื่นเลยเราไม่มีกำลังใจตรงนี้แล้วแหละไม่รู้เดี๋ยวให้อเล็กประกาศให้มันเลิกร้องเพลงก่อน
อ่าฮะ โอ้ ก็ก็ โอ้ยนี่ไงเลย เดี๋ยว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 เจ็บ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเป็นไร
เจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไลฟ์สดอยู่ด้วยเนี่ย
แล้วเป็นสะดุดอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยสงสัยใจนั้นเลือดออกเนี่ย โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บไหม
พี่โบ๊ทครับ
เจ็บเจ็บ
กล้องกล้องตัวนี้
หัวเข่าเป็นไรไหม
เป้าหมายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ขยับมาก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวนี้นี่
โอ้โอ้ตาย โอเคโอเคโอเค
ที่มาที่นี่เนี่ย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ผมว่ามัน
โอ้ตายละ
มันจะ
ไม่ตาทุกมองมัวมองแต่อย่างอื่น ใส่เท้าจะเคล็ดช่างมันเถอะ
เท้าอ่ะสูงที่หลังใส่ผ้าใบนะ ที่หลังใส่ผ้าใบนะ ที่หลังใส่ผ้าใบนะ
โอเคขอโทษค่ะขอโทษขอโทษเกิดอุบัติเหตุกันตรงนี้หน่อย เกิดอุบัติเหตุกันตรงนี้หน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเข่าสงสัยเลือดจะออก สงสัยเลือดจะออกหัวเข่า
ก็คือ
เออก็รู้สึกว่าที่อยู่กันทางนี้นะคะจะไม่มีกระจิกกระใจที่จะลื่นเริงกันทุกคนอยากจะตามทนายอานนท์อยากจะตามน้องไม้ไปที่สน.บางเขนกันทั้งนั้น นะคะ
นะครับ ธรรมดา
ดูให้ดูบรรยากาศรอบๆอะค่ะดูให้ดูบรรยากาศรอบๆว่า บรรยากาศของเรามันมันมัน
มันท้าทายมากนะครับเพราะว่า
มันวันนี้มันมีหลายเวทีด้วยนะคะนี่ตุกกลับจากศาลอาญาศาลแขวงปทุมวันเสร็จตุ๊กก็มาที่งานเสวนาที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็เลยมานี่เลยวันนี้ก็สามงาน นะคะ
รถแอก ประชาชนปลดแอก
ถูกต้องน่ารักมากครับ
อ่า
เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ครับชาวบ้านเขาสุดจะทนเขาก็เลยเอาปืนมายิงเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคม
อ่าดูดูแล้วดูดูดูบรรยากาศแล้วไม่น่าจะมีอะไรอะนะคะ
สองพันห้าร้อยแปดครับ นานมาแล้วครับผมยังไม่เกิดหรอก
น่าจะเป็นเป็นอ่าเฉยๆ
นะแต่ว่าวัน
ถ้ายังไงเดี๋ยวมีอะไรทุกถ่ายทอดใหม่ให้ดูอีกครั้งนะคะ
วันประวัติศาสตร์อย่างนี้ เราก็ชวนกันมาร้องเพลงเพื่อจะ ตอกย้ำความรู้สึกว่าเรา ทำงานศิลปะครับเราพูดด้วย เสียงเพลงครับ
ด่วนเดี๋ยวนะอะไรนะเดี๋ยวอะไรไหนดู ด่วนร่วมชุมนุมหน้าสน.บางเขนเวลานี้อ่านะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ใครอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้สน.บางเขนนะคะมีการประกาศชุมนุมที่หน้าสน.บางเขนนะคะ
ทำให้หน่อยมันดับไปแล้ว
ค่ะ ทำอะไรคะไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่
เอาไลฟ์สดใช่ไหม
เพลงที่จะร้องต่อไปนี้นะครับ
จ๋า
ที่
เดี๋ยวนะ Facebook ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ร้องยากนะ ผมก็หวัง
ไหน Facebook อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเนี่ย
ต้องร้องเพลงนี้
นี่ไงเริ่มวิดีโอถ่ายทอดสดเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องต้อง
น้องบอกน้องๆน้องแก้วกับน้อง ปีแดงวงสามัญชนนะครับว่าพี่เล็กขอยืมเพลงนี้หน่อย
เดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยว
เธอได้ยินผู้คนร้องไหมร้องเพลงดังๆ
เอาหมุนแล้ว ถ่ายทอดสดอ่ะ
นี่คือดน
อ่ะตรงนี้คือถ่ายทอดสดนะเนี่ยตรงนี้ อ่าแล้วก็กดพร้อมแล้วกดตรงนี้เลยเอาให้เทศสวยๆแล้วสำคัญมืออย่าบังกล้องกล้องจะอยู่ตรงนี้หัวกล้องจะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะกดเลยแล้วจ้าแล้วถ่ายทอดไปเลยเออนั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้น เออใครที่อยู่สน.บางเขนนะคะเขาขอแรงไปไปร่วมกดดันที่หน้าสน.บางเขนนะคะตอนนี้บางส่วนที่นี่ก็เดินทางไปที่สน.บางเขนแล้วค่ะทั้งน้องไม้นะคะแล้วก็ทั้งทนายอานนท์อยู่ที่สน.บางเขนนะคะตรงนี้คงคงจะคนน้อยๆเพราะว่าจะไปทางนู้นกันเดี๋ยวอีกสักพักพวกเราก็จะมูฟไปที่สน.บางเขนแล้วนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวตุ๊กจะรายงานที่สน.บางเขนให้ดูนะให้ฟังนะคะว่าว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง รบกวนนะคะใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นหรือใครที่มีเวลานะคะไปช่วยกันนะคะอย่างน้อยๆก็คือเอ่อไปเป็นกำลังใจถึงช่วยอะไรไม่ได้ก็คือไปเป็นกำลังใจไปเป็นแรงกดดันให้กับทนายของเรานะคะที่กล้าออกมาพูดเรื่องเอ่อวันนั้นน่ะนะคะ
จะให้ได้ไหมมนตรีให้ได้